بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ของมัสยิดอิกอมะตุลมุมินีนนะคะ วันนี้พบกันในหะดีษอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้จะพูดถึงคุณค่าของคนที่ไม่เคยละทิ้งอัลกุรอานค่ะ คนที่อ่านอัลกุรอานเป็นประจำนี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลบอกไว้ถึงพวกเขาค่ะ อานะอับดุลละอิบเนอัมร รอฎิยัลลอฮุอันฮุมา อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ มันกอรออาอัชรอายะตินฟีไลละตินลัมยุกตับมินัลกอฟิลีน มันกอรออาอัชรอายะตินฟีไลละตินลัมยุกตับมินัลกอฟิลีน รอวาฮุอัลฮากิม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าผู้ใดที่อ่านอัลกุรอานนะคะ 10 อายะห์ในทุกๆคืน จะไม่ถูกบันทึกแก่เขาว่าเขาเป็นผู้ที่หลงลืมเผลอไผล บันทึกโดยท่านอิหม่ามอัลฮากิมนะคะ อีกครั้งนะคะ ใครที่อ่านอัลกุรอาน 10 อายะห์ในทุกๆคืน จะไม่ถูกบันทึกไว้ที่เขาว่าเขาเป็นผู้ที่หลงลืมเผลอไผลค่ะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเราถึงว่าน้อยที่สุดที่เราในฐานะที่เป็นผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์เรียนรู้พระดำรัสของพระองค์ที่จะอ่านในแต่ละคืนอย่างน้อยที่สุด 10 อายะห์ถ้าใครรักษาในการอ่านอัลกุรอาน 10 อายะห์ได้ในทุกๆคืน เขาจะไม่เป็นผู้ที่หลงลืมอัลลอฮ์ไม่เป็นผู้ที่เผลอไผลในการกระทำสิ่งที่เป็นข้อห้ามของอัลลอฮ์ค่ะในอีกหะดีษอีกบทหนึ่งค่ะมีการบอกต่อเนื่องว่ามันก็มาคอมซีนะอายะกุติบะมินัซซากิรีนใครที่อ่าน 50 อายะในทุกๆคืนนะคะเขาจะถูกบันทึกว่าเป็นผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ว่ามันก็มามิอัตบิมิอาติอายะกุติบะมินัลกอนิตีนใครที่ยืนอ่านในยามค่ำคืนนะคะคำว่ากอมาในที่นี้หมายถึงอ่านในละหมาดกิยามุลไลหรือว่าการยืนอ่านในละหมาดตะฮัจญุดนะคะใครอ่านได้100 อายะจะถูกบันทึกไว้ว่าเขาเป็นผู้ที่มีความนอบน้อมภักดีต่ออัลลอฮ์ว่ามันก็มาบิอัลฟิ อายะติน กุติบะมินัลมุกนะตอรีนผู้ใดที่อ่าน 1,000 อายะในทุกๆคืนของการยืนละหมาดกิยามุลไลจะถูกบันทึกไว้ที่เขาว่าเขาเป็นผู้ที่ได้รับกอนตอรอนะคะหรือว่ามิน กอนตอรอนั้นในที่นี้นั้นหมายถึงเป็น มาตรวัดหนึ่งนะคะที่ความยิ่งใหญ่ของมันนั้นผลบุญเทียบเท่ากับชั้นฟ้าและแผ่นดินรวมกันหรือบางรายงานบอกว่าเป็นสิ่งที่ ยิ่งใหญ่กว่าโลกดุนยาและสิ่งที่มีอยู่ในดุนยานี้ทั้งหมดนะคะอีกครั้งค่ะ ใครอ่าน10 อายะในทุกๆคืนจะไม่ถูกบันทึกว่าเป็นผู้ที่หลงลืมเผลอไผล ใครอ่าน 50 อายะห์ในการยืนละหมาดกยามุลไลทุกๆคืน เขาจะเป็นผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ ใครอ่าน 100 อายะห์ในการยืนละหมาดในทุกๆคืน เขาจะถูกบันทึกว่าเป็นผู้ที่ภักดีนอบน้อม และใครอ่าน 1,000 อายะห์ในทุกๆคืน จะถูกบันทึกว่าเป็นผู้ที่ได้รับผลบุญมากมายเท่ากับชั้นฟ้าและแผ่นดิน หรือว่าเท่ากับโลกดุนยาหรือสิ่งที่มีอยู่ในนั้นทั้งหมดค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่นำมาบอกในวันนี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราให้ความสำคัญกับการอ่านอัลกุรอานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านในยามเช้ายามเย็นนะคะ อ่านรวมๆกันได้วันละ10 อายะก็ยังดี อย่างน้อยเราก็เป็นผู้ที่ไม่หลงลืมอัลลอฮ์อยากจะเพิ่มระดับขั้นให้ตัวเองก็อ่านมากกว่านั้น จริงๆคำว่า 1,000 อายะดูเหมือนมากนะคะ อัลกุรอานมี 6,000 กว่าอายะเราเพิ่งอ่านเพียง1ใน6ของกุรอานที่มีอยู่ทั้งหมดเท่านั้นเองนะคะ ก็ด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์และความขวนขวายของแต่ละคนที่จะนำพาให้เราอยู่ในสถานะไหน ที่ท่านรอซูลได้บอกกับเราไว้ 10 อายะไม่หลงลืมอัลลอฮ์50 อายะเป็นผู้รำลึกถึงอัลลอฮ์100 อายะเป็นผู้ที่นอบน้อมภักดีต่อพระองค์ 1,000 อายะเป็นผู้ที่จะได้รับผลบุญมากมาย ในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะคะ ถ้าเราสามารถดำรงไว้ซึ่งการอ่านอัลกุรอาน ให้ลิ้นของเราได้ชุ่มฉ่ำด้วยกับพระดำรัสของอัลลอฮ์เราจะได้รับสถานะ ดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ในหะดีษนี้ค่ะ อีกรอบนะคะ วันนี้ขอนำมาในระดับที่น้อยที่สุดเพื่อให้เรากระตุ้นเตือนตัวเองค่ะ มันกอรออาอัชรอายาตินฟีไลละตินลัมยุกตับมินัลกอฟิลีน ใครที่อ่าน 10 อายะในทุกๆคืน จะไม่ถูกบันทึกว่าเขาเป็นผู้ที่หลงลืมต่ออัลลอฮ์ค่ะ สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์